ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 172 ถึงตอนที่ 173
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ 1 บาท 1.5 บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
พวกเราทุกคนบุกตระกูลสายความเร็วรายงานตัวเรามีปัญหาแล้วครับท่านเจ้านิกาย มีเรื่องอะไรกันไอ้พวกแมงเม่าของสำนักวิญญาณยุทธยังกล้าหืออีกงั้นเหรอ เจ้าองค์ชายตัวปลอมนั่นไปปลุกระดมทหารของราชวงศ์ให้เข้ามาบุกโจมตีเทียนเต่า ตอนนี้ได้เริ่มโจมตีแล้วขอรับ องค์ชายตรัสว่าให้พวกเราปกป้ององค์จักรพรรดิจับตัวกบฏที่มันวางยาองค์จักรพรรดิให้ได้ พวกสำนักวิญญาณยุทธได้หลบหนีไปทางทิศตะวันตกหมดแล้วขอรับ ส่วนพวกระดับสูงของพวกมันก็ถูกเก็บเรียบไม่เหลือสักคนเลยขอรับ เป็นแผนที่แยบยลจริงๆ พวกมันหลบหนีไปไม่เหลือสักคนเดียวเพราะงั้นพวกเราจึงถูกกล่าวหาว่าลอบวางยาองค์จักรพรรดิข้าเกรงว่าเราคงจะอยู่ที่เทียนเต่าไม่ได้อีกแล้วขืนปล่อยไว้แบบนี้เราคงถูกเนรเทศแน่ นี่ข้าจะต้องเล่ร่อนไปเรื่อยกับคนรักของข้าเหมือนกับท่านพ่อกันเลย ไม่ มันจะไม่มีวัน ตาเฒ่าจัดการพื้นที่รอบๆให้ข้าด้วย ตระกูลพลัง ตระกูลความเร็ว แล้วก็ตระกูลป้องกันคุ้มกันข้าไว้ข้าทุกคนที่บุกเข้ามา ขอรับ คนอื่นตามข้ามา เราจะไปไหนกันน้องสารจะไปชิงหลวงงั้นเหรอ ไม่ ถ้าข้าไม่อยากจะไปไหนข้าก็จะไม่ไป ต้องไปช่วยองค์จักรพรรดิให้เขามาจัดการสถานการณ์ในตอนนี้ เป็นยังไงบ้างหัวหน้าหยาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พลังวิญญาณของเขาสลายไป9ส่วนแล้ว เหลือเพียงส่วนเดียวเท่านั้น ที่ช่วยประคองชีวิตเขาไว้ได้ หลังจากให้ยาถอนพิษแล้ว เราต้องรอเวลา2 วันเพื่อดูว่าเขาจะรอดหรือไม่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่มีแล้วตอนนี้ทำไมทำหน้ากันเครียดแบบนั้นล่ะ อย่างมากก็แค่ต้องไปชิงหลัวไปหาหัวหน้าใต้ยังไงล่ะ พวกท่านไม่คิดถึงเขาหรือไงกัน พวกเราบุกไอ้บ้าที่ไหนมันเปิดประตูวะไม่เห็นหรือไงว่ามีพวกมดปลวกยั่วเยอะไปหมดเลยเนี่ย อย่ามาทำเป็นเล่นนะโว้ยเดี๋ยวข้าทิ้งซะหรอกกะครับ มีทางอื่นอีกไหมท่านหยาง มีครับสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด สารสกัดของก้าวโซ่ทลายใจ มีผลรุนแรงเป็นวิธีที่เร็วที่สุดเพื่อต้านพิษ แต่หากใช้วิธีนี้อายุขัยจะถูกบั่นทอนลงไป พิษนั้นได้ค่อยๆแทรกซึมในร่างขององค์จักรพรรดิเป็นเวลาหลายปีแล้ว หากเขารับเอาสิ่งนี้เข้าไปแล้วก็ เขาจะอยู่ได้แค่อย่างมากก็อีกแค่2 ปีเท่านั้น หรือไม่ก็เสียชีวิตในทันที เจ้าบ้าไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็ตามหากป้อนยานั้นแล้วก็จะถูกนับว่าเป็นฆาตกรนะท่านอาจารย์และจะถูกลงโทษไป9ชั่วโคตรเอายานั้นไหมข้าขอแบกรับความเสี่ยงไว้เองยังไงซะมังกรฟ้าทรราชดัชนีบาทก็ไม่เหลือใครอยู่แล้วอย่างมากข้าแค่ต้องออกเล่ร่อนไปกับเสี่ยวกังก็เท่านั้นเลิกไร้สาระสักทีถ้าพูดถึงคนที่จะแบกรับภาระแล้วก็ข้าพอนึกออกอยู่คนหนึ่งนะถ้าจะบอกว่าให้แบกรับภาระซึ่งเป็นทหารของอาณาจักรกว่าล้านคนแล้วก็ข้าว่าคงมีแค่เขานี่แหละหรือว่าเจ้าจะหมายถึงเขาคนที่เพิ่งจะไปถึงระดับ 97 ที่สูงที่สุดณตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติ เจ้าก็บีฉันวันนี้หอคอยแก้วเจ็ดสมบัติจะต้องพังพินาศจงยอมรับชะตากรรมซะวิญญาณยุทธฟิวชั่นสุริยคาธมินก็แค่มดที่อยากสะเทือนพฤกษาพวกเจ้าช่างโง่เขลานักไม่รู้เรื่องไงว่าเลเวล 97 มันคนละระดับกับพวกเจ้า พวกเจ้าคิดว่าจะรับมือข้าได้หรือยังไงกัน พระผู้อาวุโสท่านลุงกระดูกข้าฝากท่านจัดการที่เหลือด้วยข้ากับท่านเจ้ากระบี่ยังมีเรื่องต้องสะสางหน่อยเจ้าหนูเหวยกับไอ้หนูกระบี่ไม่ยอมพาข้าไปเล่นด้วยอีกแล้วรีบไปรีบมาล่ะมีคนบางคนกำลังมานั่นเขาใช่ไหมนั่นมันดาบนี่นาไม่ใช่เล่มเดียวแต่มี7เล่ม เป็นเขาจริงๆด้วยบ้าเอ้ยไอ้มารหอคอยนั่นอีกแล้วใครกล้าล้ำเส้นนี้มาจะต้องตายเจ้ากระบี่เสินสินเป็นยังไงบ้างทุกคนเรียบร้อยดีไหมออสการ์หลงหลงในที่สุดพวกเจ้าก็มาแล้วเราทำให้พวกนั้นถอยไม่ได้เลยท่านอาหนิงข้าท่านเจ้านิกายถังข้ารู้สถานการณ์แล้วล่ะข้าเคยเป็นราชครูขององค์ชายมาก่อนข้าสามารถจัดการเองได้ไม่ต้องห่วงองค์จักรพรรดินั้นมีสติปัญญาเฉียบแหลมคงจะรู้ถึงอิทธิฤทธิ์ของพวกเราหอคอยแก้วแล้วแน่นอนท่านผู้นำหนิงข้าไม่อยากขัดท่านหรอกนะแต่ข้าเกรงว่าหากองค์จักรพรรดิฟื้นขึ้นมาแล้วเขาจะพานไปทั่วนะเพราะอย่างนั้นข้าจึงมีบางสิ่งอยากจะถามท่านเจ้ากระบี่ถามข้ามาได้เลยข้าได้ยินมาว่าท่านได้เข้าสู่เลเวล 97 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดและถูกรู้จักกันว่าอยู่ในดินแดนที่สูงที่สุดจากข่าวลือที่ได้ยินมาว่ากันว่าคนผู้นั้นสามารถต่อกรกับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ระดับต่ำกว่าตนเองได้ถึง10คนในทีเดียวนั่นนะเป็นความจริงหรือไม่แน่นอนว่าพลังวิญญาณนั้นพุ่งสูงขึ้นมากราวกับว่าข้ามผ่านโลกของพลังวิญญาณที่เคยเข้าใจมาคงอธิบายกับผู้คนที่ไม่เคยสัมผัสความรู้สึกนี้ให้เข้าใจได้ข้าคงไม่อาจตอบคำถามเจ้าได้ถ้าจะให้อธิบายถึงความแตกต่างแล้วก็หากลองเทียบกับดวงจันทร์ดูสำหรับดวงจันทร์แล้วสิ่งมีชีวิตต่างๆทำได้แค่เพียงเงยหน้ามองมันเท่านั้นแต่เมื่อเจ้าเข้ามาอยู่ในแดนแห่งนี้แล้วก็ดินแดนแห่งนี้นะถูกขนานนามว่าเป็นระดับที่สามารถสัมผัสกับดวงจันทร์ได้โอ้โหแตกดวงจันทร์งั้นเหรอเท่สุดๆไปเลยไม่รู้จักการอุปมาหรือไงฮะเช่นนั้นแล้วก็องค์จักรพรรดิคงไม่ทำอะไรบ้าๆแน่ใช่แล้วล่ะท่านนักบวชครับเฉินสินนั้นได้เข้าสู่เลเวล 97 แล้วข้าเกรงว่าเราคงไม่สามารถช่วยท่านได้แม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่มาที่นี่หรอกปัญหาน่ะมันอยู่ในวัง ระวัง เลี้ยวกาดจ้องออกมา โอ้เจ้าหนูจากตระกูลเฉินเองเลยเลเวล97แล้วงั้นเลยไม่เลวนี่สมคำล่ำลือขอบคุณที่ชี้แนะข้าท่านลุงกระบี่คนคนนั้นหรือว่าเรื่องจริงเหรอเนี่ยพวกนั้นทำได้จริงๆระดับที่สูงที่สุดที่มนุษย์สามารถไปถึงได้ราวกับว่าเป็นพระเจ้าที่อยู่ในร่างของมนุษย์เลเวล 99 พรหมยุทธ์สุดขีดจำกัดดูท่าเสียเอ๋อคงจะพลาดสินะช่างมันเถอะนี่นะคือการบ่มพลังที่ได้ข้อมูลจากอาณาจักรเป็นการฝึกที่ไม่ล่าช้าการเพิ่มพลังเพื่อสืบทอดตำแหน่งเทพเจ้านี่แหละคือสิ่งที่พึงกระทำที่สุด <coughs> เสี่ยวกังอาจารย์โทข้าโล่งไปหมดแล้วพอมีน่องไก่บ้างไหมตอนนี้ข้าต้องการมันมากเลยล่ะ หลงหลงขาข้ามันกลายเป็นวุ้นหมดแล้วทำไมข้าถึงไม่มีแรงเลยล่ะขอโทษด้วยนะทุกคนข้าทำเกินไปหน่อยทั้งที่เป็นแค่การโจมตีธรรมดาแต่กลับสามารถปั่นป่วนกระแสพลังวิญญาณของบางคนได้เลยกันเลยแล้วใครกันนะที่จู่โจมท่านเจ้ากระบี่เมื่อกี้นี้แข็งแกร่งขนาดไหนกันท่านผู้นำหมิงท่านเสินสินทำอะไรอยู่งั้นหรอไม่มีอะไรหรอกแค่ต้องพักหน่อยนะท่านผู้นำหมิงข้ามีคำถามจะถามท่านได้สิคนที่จู่โจมเมื่อกี้คือเขาใช่ไหมใช่แล้วล่ะเขาคนนั้นนั่นแหละข้าว่าเขาคงเป็นคนเดียวที่ทำให้ลุงเฉินบาดเจ็บได้เขาทำได้ยังไงกันตามที่ท่านลุงได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้หลังจากระดับ 96 ขึ้นไปทุกเลเวลจะแบ่งเป็นแดนเลเวล 97 คือแดนรูปจันทร์เลเวล 98 คือแดนทลายจันทร์ส่วนเขาน่ะอยู่บนจุดสูงสุดของมนุษย์เลเวล 99 พรหมยุทธ์สุดขีดจำกัด